ดังที่ ได้ฟัง มาแล้วทุกะคือหมวดสอง แต่สำหรับวันนี้เนี่ย จะขึ้นติกะคือหมวดสาม เท่าที่ นะหลวงพี่ทั้งหลายสังเกตเห็น หรือคุณโยมทั้งหลายสังเกตเห็นว่า เวลาท่านเรียงติกะทุกะหรือจตุกะ จะนำหัวข้อธรรมะ มาอธิบาย เป็นหมวดหมวดไป ซึ่งถ้าเข้าใจอย่างใดอย่างหนึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเราเข้าใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะเข้าใจได้ทั้งหมด คือเข้าใจข้อเดียว เป็นความอัศจรรย์มากเลยคือสามารถโยงใยได้ทั้งหมดเลย สำหรับติกะคือหมวดสามนะครับ สำหรับนักศึกษาที่จะต้องสอบนักธรรมชั้นตรี ที่จะต้องเรียนรู้ก็คือรัตนะสามอย่าง คำว่ารัตนะเนี่ยแปลว่าแก้วอันประเสริฐ หรือเขาเปรียบเทียบว่าของที่มีค่าที่สุด ของใดที่มีค่าที่สุดเขาเรียกว่ารัตนะเช่นทรัพย์สินเงินทอง เป็นรัตนะ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเป็นรัตนะ ของใดมีค่าของนั้นย่อมเรียกว่ารัตนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยจึงเป็นของที่มีค่าจึงเรียกว่ารัตนะ ไตร ไตรก็หมายถึงสามรัตนะไตรสามก็คือแก้วอันวิเศษสามประการ ถ้ามีอยู่กับใครแล้วอยู่บ้านใครแล้วบ้านนั้นก็จะจะเจริญรุ่งเรือง คือหมายความว่าใครก็ตาม นำเอาแก้ว ทั้งสามเนี่ย ไปไว้ในตัวไว้ในใจของตนคือมีพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสงฆ์รัตนะ ไว้ในบ้านในเรือน คือบ้านเรือนนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างถูกต้องและแท้จริง ไม่ใช่เรานับถือแต่ปาก ไม่ใช่เรานับถือเพราะเรามีรูปองค์พระปฏิมา รูปพระองค์พระปฏิมานั้นก็เป็นสื่อ ซึ่งคน สมัยนี้ หรือสมัยก่อนก่อนนี้หลังจากพระพุทธศาสนาได้ห้าร้อยปีผ่านมาแล้ว มีคนสร้างรูปองค์พระปฏิมาเหมือนที่วัดเราเนี่ยก็สร้างรูปองค์พระปฏิมาไว้เยอะ เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงเพื่อเป็นพุทธานุสติหรืออนุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า คือบางคนยุคสมัยนี้จิตใจเราหยาบเกินไป เมื่อจิตใจหยาบเกินไปถ้าไม่มีรูปเคารพองค์พระปฏิมานะครับ มาให้เป็นตัวเห็นตัวชี้เนี่ยกลัวกราบไม่ถูกพระพุทธเจ้า ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ย แม้กระทั่งพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ท่านเพียงแต่รู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ทางทิศไหน ท่านก็จะหันศีรษะไปทางทิศนั้น หันศีรษะไปทางทิศนั้นหรือครูบาอาจารย์ของท่านอยู่ทางทิศไหนท่านก็หันศีรษะไปทางทิศนั้น ท่านไม่สนใจเลยบางครั้งอุบาสกบางครั้งบางบางท่านก็หันแม้กระทั่งปลายเท้าไปทางพระราชาแต่หันศีรษะไปทางพระพุทธเจ้า ก็ได้มีไม่มีความเกรงกลัวเลยเพราะเขาถือว่าพระพุทธเจ้า เป็นราชาของราชาเป็นรัตนะที่ควรเคารพ แต่ซึ่งสมัยนี้ก็ เอาแค่มีองค์พระปฏิมาอยู่ เราก็ไม่กล้าหันเท้าไปทางนั้น ก็ก็ยังดีครับยังมีความ หิริโอตตัปปะ คือความเกรงเกรงเกรงในบาปเกรงกลัวในบาปอกุศลเพราะเจตนาลบหลู่ถามว่าถ้าไม่ไม่มีเจตนาลบหลู่เป็นไหมไม่เป็นนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เจตนาลบหลู่พระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทีนี้มาดูว่า ใครคือพระพุทธเจ้า เดี๋ยวอาจจะงงอีกนะว่าพระพุทธเจ้านั้นมีสองแบบนะครับ พุทธะเนี่ยคือท่านผู้ใดสอนให้ผู้อื่นหรือประชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ตามพระธรรมวินัยเรียกว่า ทางพุทธศาสนาเรียกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีทั้งกายเนื้อ ซึ่งเป็นกายหยาบเนาะ กับกายแห่งธรรม กายแห่งธรรมหรือธรรมกาย ที่เป็นภายในของพระองค์นี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อถึงวัดพระธรรมกายนะครับคำว่าธรรมกายคำนี้ เป็นกายพระธรรม ที่ทำให้บุคคลคนหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้า คือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ นี่แหละคือธรรมกายของจริงครับ คือสติปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริมัคมีองค์แปด รวมเรียกว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ ที่ทำให้ บุรุษคนหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้า ใครก็ตาม บรรลุธรรม เห็นธรรมใช้โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนี้ก่อนเพื่อน คนแรกเลยเรียกว่า พระพุทธเจ้า พระสิทธัตถะได้เข้าถึงสภาวะธรรมณตรงโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการพระสิทธัตถะ ซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ จึงชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้า ตอนแรก พระสิทธัตถะยังเป็น พระโพธิสัตว์อยู่ ยังเป็นบุรุษหนุ่มอยู่ ยังต้องเรียนวิชา อาศัยวิชาความรู้ทางโลกอยู่ ยังนอนเบียดเสียดกับบุตรภรรยากับนางนักสนมอยู่ ตอนนี้ก็ยังมีกามคุณอารมณ์ ยังออกออกรบทัพจับศึกอยู่ ยังนอนเบียดอิสตรีทั้งหลายอยู่ ด้วยอาศัยกามคุณอารมณ์ เรียกว่าอยู่ในกาม กามธาตุกามธาตุตกเป็นทาสของกามอยู่ แต่เมื่อพระองค์ออกผนวดเมื่อตอนพรรษาอายุที่ยี่สิบหกอายุยี่สิบเก้าขออภัย อายุยี่สิบเก้าแล้วก็ทรงบำเพ็ญทุกกาลกิริยาแสวงหาโมกขธรรมอยู่อีกจนถึงอายุสามสิบห้า เมื่ออายุสามสิบห้าแล้วพระพระองค์ก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณณวันวิสาขะเพ็ญเดือน หก จึงได้นามว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านี้เกิดขึ้นเพราะการเห็นธรรม แต่ถ้าไม่เห็นธรรมเนี่ยยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า อีกอย่างหนึ่งครับที่คนทั้งหลายมาเรียก พระพุทธเจ้าน้อยหรือพระพุทธเจ้าปางประสูตินะว่าเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้ไม่ควร ไม่ควรจะเรียกว่า เป็นพระพุทธเจ้าแต่เป็นถ้าเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์นี่ได้ จะเรียกเป็นพระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยไม่ถูกครับ ไม่ใช่ว่าเกิดมาจากครรภ์ของมารดาแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเลย ยังไม่ใช่ นะครับเกิดเดี๋ยวคนเกิดมีพวกอุตริขึ้นมาสร้างพระสิทธัตถะ ปางแต่งงานสร้างพระเจ้าปางแต่งงานเนี่ยทำไง ก็เพราะว่าพระเจ้าน้อยก็ได้เดี๋ยวพระเจ้าปางมีมเหสีอย่างเงี้ยได้ที่ไหนล่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สมควรจะเรียกอย่างนั้น อันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะตอนนั้นยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระเจ้าเมื่อพรรษาที่สามสิบหก เป็นพระพุทธเจ้าได้ด้วยโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ เรียกว่าธรรมกาย กายแห่งธรรม จึงทำให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าทั้งภายนอกและภายในอย่างสมบูรณ์แบบ นะครับ เมื่อบรรลุ ธรรมกายหรือโมกขธรรมแล้วจึงเป็นธรรมที่ไม่ตาย เพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ตายครับ ไม่ตายนี่ไม่ใช่เป็นภาษาที่บิดเบือนภาษานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพระองค์นิพพานเอาไง ไม่ใช่หมายความอย่างนั้น คำว่าไม่ตายนี้ก็คือ เข้าถึงความเป็นอมตะ ไม่ไม่เกิดแก่ตายอีกแล้ว นะครับไม่เกิดแก่ตายอีกแล้วนี่คือความเป็นพุทธะ นี่เรียกว่าพระพุทธเจ้า แล้วที่พระองค์ทรง สั่งสอน พระพุทธเจ้านั้นทรงสั่งสอนสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้มา ทรงสั่งสอนเนี่ยสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอนเนี่ยเรียกว่าพระธรรม เรียกว่าพระธรรม พระองค์ทรงสั่ง และสอน คำสั่งและคำสอนคำสั่งนั้นคือพระวินัย สั่งว่าอย่าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นสิ สอน สอนนี่คือพระธรรม เพราะฉะนั้นพระธรรมนี่ก็คือพระวินัย และพระธรรม พระวินัยนั้นมี แปดหมื่น แปดหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระธรรม ที่เป็นฝ่ายสุตตันตปิฎกมี เท่าไหร่นะ สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์เมื่อกี้สองหมื่นไหม สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์นะครับพระวินัย สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระ พระสุตพระสุตตันตปิฎกก็ สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระธรรมคือคือตัวพระอภิธรรมหรือตัวสภาวธรรม ก็มีอีก สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งเป็น ภาษาที่ใช้โดยทั่วไปว่า พระธรรมธรรมะและวินัยของพระพุทธองค์เนี่ยมี แปดหมื่นสองพัน พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งถามว่ามากไหม ก็พอดีครับพอดีกับกิเลสของมนุษย์ พระขันธ์พระธรรมขันธ์แต่ละแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ย เรียกว่า พระธรรม พระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงหลังจากตรัสรู้แล้ว อายุสามสิบ ห้าไหมตรัสรู้อายุสามสิบห้า หลังจากนั้นนะครับสี่สิบห้าพรรษา ตั้งแต่สามสิบห้าถึงแปดสิบปี สอนทุกวัน แสดงธรรมทุกวัน ทั้งคำสั่งและคำสอนทุกๆวันเนี่ย ที่รวมเรียกว่าพระไตรปิฎกเนี่ย รวมเรียกว่าพระไตรปิฎกนะแล้วพระอรรถกถาจารย์คือพระอรหันต์ทั้งหลายในครั้งนั้นมาขยายความมาอธิบายเพิ่มเติม ใน ตัวบาลีพุทธพจน์เนี่ย หรือพุทธวจนะเนี่ยพุทธพจน์พุทธวจนะก็เป็นภาษาเดียวกันนะครับ พุทธพจน์ ก็เป็นภาษาเขาเรียกว่าเป็นภาษาภาษาไทย พอเขียนเป็นภาษาบาลีก็พุทธวจนะ ก็คือหมายถึงคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า นะครับมีทั้งหมด ก็แล้วแต่ว่าจะจับรวบรวมไว้แต่ว่ามีทั้งหมดสี่สิบห้าเล่มแล้วกัน มีสี่สิบห้าเล่ม สำหรับของเถรวาท แต่สำหรับของนิกายอื่นๆก็มีอีกรวมดักดื่นไป เกิดมาอีก ร้อยชาติก็อ่านไม่หมด ในพระไตรปิฎกนะครับแล้วก็อรรถกถาของ สำนักครูบาอาจารย์ต่างๆรวมกันก็เป็นห้องหนังสือทั้งโลกเลย อ่านไม่หมดอีก นี่คือรวม เนื้อหาสาระของคำสั่งและคำสอนแค่นั้นเอง คำสั่ง คำสอน เอาที่พอเหมาะ กับตัวเราเราเป็นโรคอะไร มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยเป็นโรคอะไรอยู่ เอาว่ามนุษย์ทั้งโลกเป็นโรคโลภะ โรคโทสะโรคโมหะ ใช่ไหม เมื่อมนุษย์ทั้งโลกเป็นโรคโลภะโทสะโมหะโรคอิจฉาริษยาโรคมานะทิฏฐิ ก็ต้องกินยา กินยาของตำรับยาอื่นไม่หายครับต้องกินยาคือพระธรรม ธรรมโอสถ ของพระพุทธองค์ ให้เหมาะกับโลกแล้วก็จะหาย ถ้าใครอยู่กับโลกได้ก็ฉันไม่กลัวโลกหรอก ฉันไม่ไม่กลัวโลกฉันอยู่กับโลกได้ก็ไม่ต้องกิน ซึ่งคนยุคสมัยนี้ไม่กลัวโรคครับ ไม่กลัวโรคแสดงแสดงอาการโรคกำเริบออกมา ถ้าโรคโทสะก็เรียกหัวร้อน แสดงออกมาเลย ถ้าไม่ละอายหน่อยก็ก็แก้ผ้า นะก็คือแสดงโรคแห่งโมหะโรคแห่งโลภะ นี่คือแสดงออกมาเป็นโรค คือเป็นโรคจิตทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลยก็ต้องอาศัยฟังพระธรรม ที่ท่านทั้งหลายมานั่งฟังอยู่เนี่ยครับเขาเรียกว่าฟังพระธรรม แต่ว่าท่านจะกินหรือไม่กินไม่รู้ถ้ากินนี่ก็คือมีสติเกิดขึ้น มีสมีสติมีหิริมีโอตตัปปะเขาเรียกว่ากินยา กินยาคือธรรมโอสถ เนี่ยเขาเรียกกินยา เหมือนมานั่งฟังเนี่ยไม่ใช่เอาแค่ไปตอบคำถามในสนามสอบได้นะครับ คือต้องกินยา ต้องรู้ว่าโอ้อันนี้ เอ๊ะควรทำไม่ควรทำ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าห้ามสิ่งนี้พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญก็ปฏิบัติตาม ยกเลิก นะครับยกเลิกที่จะปฏิบัติธรรมได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะชีวิตของเราคือการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าผ่านอิติปิโสภควา ระลึกถึงคุณของพระธรรมผ่าน นะครับรู้จักพระธรรมผ่านอะไรสวากขาโต ข้อที่สาม หมู่ชนผู้ฟังคำสั่งสอน ของท่านแล้วของพระพุทธองค์แล้วปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนนั้นตามพระธรรมวินัยเรียกว่าพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ปฏิบัติตามคำสั่ง คำสอน เรียกว่าพระสงฆ์ บุคคลผู้เรียกว่าพระสงฆ์นั้น เมื่อสมัยก่อนบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา บวชด้วย ติสรณคมนูอุปสัมปทา บวชด้วยจติยติจตุถกรรมวาจา แต่ปัจจุบันนี้บวชด้วยยติจตุถกรรมวาจา เรียกว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์กลุ่มนี้ เอาพระวินัยมาใส่ไว้ในตัว มีศีลมีพระวินัยที่มาจากพระธรรมพระวินัยนะคือสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นภิกษุเป็นภิกษุณีเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา ก็นำพระวินัย หรือศีลเอามาใส่ไว้ในตัว แล้วก็มีเครื่องแบบหรือยูนิฟอร์ม นะครับที่เป็นเครื่องแบบ สากล สากลที่สุด สองพันห้าร้อย กว่าปีไม่เคยเปลี่ยน เป็นเครื่องแบบที่เก่าแก่ที่สุดโกนหัว ตลอด อย่างนี้ตลอดบิณฑบาตเลี้ยงชีวิตโดยตลอด อันนี้คือพระสงฆ์ ที่นับถือพระพุทธเจ้าและพระธรรม ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เขาจึงเรียกว่านี่แหละครับคือ รัตนะสามอย่าง พระสงฆ์เมื่อพระเมื่อมีพระสงฆ์แล้ว พุทธศาสนาจึงประกอบด้วยองค์สาม คือมีพระพุทธเจ้า เป็นศาสเป็นศาสดา มีพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มีพระสงฆ์ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ องค์สามนี้เรียกรวมตัวเรียกว่ารัตนตรัยหรือแก้วสามประการเอานะครับอันนี้คือ รัตนะสามประการ